คุณเตรียมตัวเดินทางไกลอย่างไร คุณอาจค้นหาเส้นทางใน Google Maps หรือดูคำแนะนำใน YouTube หรือว่าคุณอาจจะถามคนที่เพิ่งไปที่นั่นเมื่อเร็วๆนี้ แต่ถ้าคุณต้องไปในสถานที่ที่มนุษย์ไม่เคยไปมาก่อนล่ะ ใช่แล้ว ฉันกำลังพูดถึงดาวเคราะห์เพื่อนบ้านของเรา ดาวอังคาร นาซากำลังวางแผนภารกิจไปยังดาวอังคารในช่วงปลายทศวรรษ สองพันสามสิบ หรือต้นปี สองพันสี่สิบ นั่นมันยังไกลเกินไป แล้วทำไมต้องเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ล่ะ มันใกล้กว่าที่คุณคิด นักบินอวกาศมือใหม่ใช้เวลาฝึกฝนอย่างน้อย สอง ปีเพื่อออกสู่อวกาศ ทุกชั่วโมงที่พวกเขาอยู่ในอวกาศ พวกเขาต้องใช้เวลาใต้น้ำ สิบ ชั่วโมงบนโลก การฝึกแบบนี้ใช้กับการเดินในอวกาศและสถานีอวกาศนานาชาติเท่านั้น จนถึงตอนนี้มีคนประมาณ หกร้อย คนได้ไปอวกาศแล้ว แต่มนุษย์ไม่เคยไปเหยียบบนดาวอังคาร การเดินทางมาที่นี่ต้องมีการฝึกฝนที่แตกต่างออกไป มีบริเวณไหนของโลกที่มีลักษณะคล้ายกับดาวอังคารหรือไม่ นักบินอวกาศในภารกิจอพอลโลได้รับการฝึกในเนวาดา นี่คือจุดที่นีล อาร์มสตรองและเพื่อนนักบินของเขาได้รู้ว่าพื้นผิวของดวงจันทร์จะเป็นยังไง แต่ดาวอังคารแตกต่างจากดวงจันทร์ มันมีแรงโน้มถ่วงและบรรยากาศ ในแง่นี้มันคล้ายกับโลกของเรา และมีหนึ่งประเทศที่มีลักษณะใกล้เคียง นั่นคือไอซ์แลนด์ นาซาใช้เกาะนี้ทางตอนเหนือสุดของยุโรปเป็นพื้นที่ทดสอบภารกิจดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบ และไม่ ภารกิจนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการที่มนุษย์จะไปดาวอังคาร แต่ว่าเป็นแค่ยานสำรวจขนาดเล็กที่มองหาสัญญาณของชีวิต แต่หุ่นยนต์ไฮเทคยังต้องการการฝึกฝน มาทำแบบทดสอบของเรากันหน่อย เปรียบเทียบภูมิประเทศบนดาวอังคารและไอซ์แลนด์ คุณมองเห็นความแตกต่างหรือเปล่า ดี นั่นหมายความว่านักวิทยาศาสตร์ได้เลือกสถานที่ฝึกซ้อมที่ดีมากสำหรับภารกิจดาวอังคารที่กำลังจะมาถึง พื้นที่แห้งแล้งโดยสิ้นเชิงและไม่มีสิ่งมีชีวิต นี่คือวิธีที่นักวิจัยคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับภารกิจนี้บรรยายถึงไอซ์แลนด์ และคำอธิบายตรงกับเงื่อนไขที่นักบินอวกาศในอนาคตจะต้องเผชิญบนดาวอังคาร แต่สิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับไอซ์แลนด์คืออะไร มีหุบเขาที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ก่อนนี้ยังอายุน้อยในทางธรณีวิทยา พูดง่ายๆก็คือมันยังคงก่อตัวอยู่ กระแสลาวา น้ำ ภูเขาไฟ ลมแรง ไอซ์แลนด์มีทุกอย่าง สโลแกนของประเทศนี้คือ ดินแดนแห่งไฟและน้ำแข็ง ประชากรของเกาะมีมากกว่า สามแสนห้าหมื่น คน เพื่อการเปรียบเทียบ เมืองคลีฟแลนด์ในรัฐโอไฮโอมีประชากรมากกว่าไอซ์แลนด์ทั้งประเทศ แต่ขนาดก็ไม่ได้สำคัญเสมอไป จำฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก เมื่ออังกฤษแพ้ไอซ์แลนด์ สองต่อหนึ่ง ได้ไหม นักฟุตบอลของพวกเขากลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน แต่ชาวไอซ์แลนด์อยู่ใกล้ดวงดาวมากกว่าที่คุณคิด ประเทศนี้มีหน่วยงานอวกาศ ใช่ คุณได้ยินถูกต้องแล้ว หน่วยงานนี้ประกอบด้วยคนสองคนที่พยายามโปรโมทไอซ์แลนด์ให้เป็นเหมือนดาวอังคาร กล่าวโดยสรุป มันหมายความว่าไอซ์แลนด์ดูเหมือนดาวอังคารมาก คนในท้องถิ่นอยากให้นักวิทยาศาสตร์อวกาศเลือกไอซ์แลนด์เป็นสนามฝึกซ้อมสำหรับนักบินอวกาศในอนาคต ข้อโต้แย้งที่สำคัญที่สุดคือที่นี่ใช้เงินน้อยกว่า การส่งคนและอุปกรณ์ขึ้นสู่อวกาศมีราคาแพง ตามข้อมูลของอีลอน มัสก์ SpaceX มีค่าปล่อยยานประมาณ สอง ล้านเหรียญสหรัฐ นั่นน่ะน้อยกว่าการปล่อยยานทั่วไปมาก การวิจัยอวกาศขนาดใหญ่เกิดขึ้นบนโลกอีกครั้ง แอนตาร์กติกาเหมาะสำหรับการศึกษาสถานที่หนาวเย็นและรกร้างในอวกาศ ฮาวายเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการสำรวจลาวาและองค์ประกอบของหิน ลองนึกภาพการขนส่งที่อยู่เบื้องหลังการไปยังสองภูมิภาคนี้ในเวลาเดียวกัน นี่คือจุดที่ไอซ์แลนด์เข้ามามีบทบาท มันมีแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลาย ซึ่งค่อนข้างอยู่ใกล้กัน แล้วนักบินอวกาศที่จะไปดาวอังคารจะไปทำอะไรในไอซ์แลนด์ เพื่อตอบคำถามนี้เราจะย้อนเวลากลับไป เนวาดาไม่ใช่สถานที่เดียวที่นักบินอวกาศของนาซาไปเยือน เมื่อกว่าครึ่งศตวรรษก่อน พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับการเดินบนพื้นผิวดวงจันทร์ในประเทศไอซ์แลนด์ด้วย วัตถุประสงค์หลักของพวกเขาก็คือการรวบรวมตัวอย่างหิน สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่สามารถพบได้ใกล้กับภูเขาไฟและทุ่งลาวา และไอซ์แลนด์ก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่มากมาย ภูมิทัศน์ในท้องถิ่นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหินที่ขรุขระ ทำให้เกาะที่มีขนาดเท่ารัฐเคนตักกี้ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นดาวเคราะห์ดวงอื่น นอกจากนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไอซ์แลนด์ไม่มีคนอาศัยอยู่ และคุณมีพื้นที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักบินอวกาศ และมีความคล้ายคลึงกับดาวอังคารอีกอย่างหนึ่ง ในฤดูร้อน ดวงอาทิตย์เหมือนไม่เคยตกในไอซ์แลนด์ ชาวบ้านยังคงไปช้อปปิ้งตอนตีสาม เช่นในเดือนมิถุนายน กลางคืนจะมีเวลาสองชั่วโมงเท่านั้น เป็นที่ที่น่าจัดปาร์ตี้มากเลยใช่ไหม ไม่ใช่หรอก ใครอยากจะปาร์ตี้ที่อุณหภูมิ ห้า องศาเซลเซียสบ้าง นั่นคืออุณหภูมิต่ำเฉลี่ยในเดือนมิถุนายน นักบินอวกาศใช้เวลาหลายสัปดาห์ในไอซ์แลนด์เพื่อพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแปลกๆนี้ สิ่งนี้ช่วยให้พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับวันอันยาวนานบนดาวอังคาร นี่ไม่ใช่แค่คำพูด เนื่องจากวันบนดาวอังคารยาวนานกว่าวันบนโลกประมาณ สี่สิบ นาที นั่นไม่มาก เมื่อพิจารณาจากเวลาของวันบนดาวเคราะห์ดวงอื่น บนดาวพฤหัส หนึ่งวันจะนานไม่ถึง สิบ ชั่วโมง ในขณะที่ หนึ่ง วันบนดาวศุกร์ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม วันบนโลก แต่มาลงจอดบนดาวอังคารก่อน แล้วค่อยคิดถึงดาวเคราะห์ดวงอื่นดีไหม คุณเคยคิดเลขในใจบ้างไหม ถ้าวันหนึ่งบนดาวอังคารนานกว่าบนโลก สี่สิบ นาที แล้วปีบนดาวอังคารจะนานแค่ไหน ไม่ ฉันอยากบอกว่าการคำนวณของคุณไม่ถูกต้อง คุณลืมคิดถึงรายละเอียดที่สำคัญ ดาวอังคารอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก ซึ่งหมายความว่า หนึ่ง ปีบนดาวอังคารกินเวลา หกร้อยแปดสิบเจ็ด วัน นานเกือบ สอง เท่าของ หนึ่ง ปีบนโลก ต้องขอโทษนักบินอวกาศในอนาคตด้วย คุณจะได้รับเค้กวันเกิดทุกๆ สอง ปี ดาวอังคารมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง อุณหภูมิเฉลี่ยของมันอยู่ที่ หกสิบ องศาเซลเซียส ทำให้ไอซ์แลนด์เหมือนอยู่ในเขตร้อนเลยใช่ไหม แม้จะมีสภาพอากาศที่รุนแรงเช่นนี้ แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าครั้งหนึ่งเคยมีน้ำไหลบนดาวอังคาร และที่ใดมีน้ำที่นั่นมีชีวิต นั่นก็คือสาเหตุที่นักวิทยาศาสตร์ของนาซาปล่อยยานสำรวจขนาดเล็กลงตรงกลางปล่องภูเขาไฟ ที่พวกเขาคิดว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลสาบ นี่คือจุดที่มีโอกาสมากที่สุดในการค้นหาหลักฐานของชีวิต แล้วสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารล่ะ ดูเหมือนมันจะไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีแผ่นขั้วโลกเหมือนโลก และนั่นไม่ใช่ทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกเขาตรวจพบหิมะตกบนดาวอังคารด้วยซ้ำ ชั้นบรรยากาศของมันบางกว่าโลกถึงร้อยเท่า มันไม่ใช่การสูดอากาศบริสุทธิ์ แต่ก็ไม่เอื้ออำนวยอย่างยิ่งเหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ บนดาวศุกร์ฝนจะตกเป็นกรด และอุณหภูมิสูงพอที่จะละลายตะกั่วได้ และบนดาวพฤหัสก็มีพายุขนาดยักษ์ ที่โหมกระหน่ำมานานหลายศตวรรษ ทำให้คุณรู้สึกรักโลกของเราอีกครั้ง แม้แต่ไอซ์แลนด์ก็ฟังดูน่าสนุกในตอนนี้ คุณอาจจะอยากเรียนภาษาไอซ์แลนด์เลยด้วยซ้ำ หากคุณประสบความสำเร็จ คุณสามารถอ่านภาษานอร์สโบราณ ซึ่งเป็นภาษาของชาวไวกิ้งได้ และคุณจะรู้คำศัพท์เกี่ยวกับลมเป็นร้อยคำ สิ่งนี้จะมีประโยชน์ เพราะความเร็วลมบนเกาะสามารถสูงได้ถึง หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่ออยู่ในที่โล่ง คุณต้องจับรั้วหรือป้ายบอกทางเพื่อไม่ให้ปลิว สภาพภูมิอากาศของไอซ์แลนด์จะทำให้คุณคิดให้ดีก่อนจะย้ายไปที่นั่น แต่สำหรับนักบินอวกาศที่กำลังเตรียมตัวไปสู่อีกโลกหนึ่ง สถานที่แห่งนี้ก็สมบูรณ์แบบ ไอซ์แลนด์มีใต้ดินที่น่าประทับใจไม่แพ้กัน เกาะนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์บนดาวอังคาร พื้นผิวของดาวอังคารมีสภาวะที่รุนแรง ดินเป็นพิษและมีฤทธิ์กัดกร่อน มันสามารถตัดชุดนักบินอวกาศได้อย่างง่ายดาย แต่ใต้ดินมีสภาวะที่เราทนได้มากกว่า และไอซ์แลนด์ก็มีแบบจำลองของสภาวะจริงที่ว่านี้ ท่อลาวา อุโมงค์ยาวที่ถูกลาวากัดเซาะขึ้นมาสู่ผิวน้ำ ทางเดินที่เหมือนเขาวงกตเหล่านี้ เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบและคุ้มค่า ธรรมชาติได้สร้างมันขึ้นมาเพื่อเราแล้ว นักบินอวกาศในอนาคตสามารถเดินผ่านท่อลาวาที่คล้ายกันในไอซ์แลนด์ได้ ใครจะรู้วันหนึ่งก้าวที่ระมัดระวังของพวกเขาอาจกลายเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของมนุษยชาติก็ได้